พูดถึงเรื่องของบารมี บารมีมีอยู่10ประการ อยู่บ้านก็สร้างได้ คือ1. รู้จักให้เป็นทานบารมี 2. กาย วาจา ใจดี เป็นศีลบารมี 3. บวชกาย บวชจิต เป็นเนกขัมมะบารมี 4. หมั่นศึกษาธรรม เป็นปัญญาบารมี 5. ละความชั่ว เพียรแต่ความดี เป็นวิริยะบารมี 6. ทนอารมณ์ต่างๆได้ เป็นขันติบารมี 7. พูดจริง ทำจริง เป็นสัจจะบารมี 8. มีปณิธานใจ เป็นอธิษฐานบารมี 9. รักกว้างใหญ่ เป็นเมตตาบารมี และสุดท้าย 10